เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
เอาเลยครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคาดการณ์ในส่วนของ Legend Assemble Official กันนะครับผม Official ไหมก็อาจจะไม่ Official นะทุกคนก็Special เนาะนะครับLegend Assemble Special นะครับผมส่วนว่าใครจะมาเนี่ยมันยังไม่ได้ Official ขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าคาดการณ์กันแล้วกันนะครับว่ามีใครบ้างที่มีโอกาสจะมาเนาะนะครับชินจะ พยายาม พูดในเรื่องของความเป็นไปได้ละกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนละกันนะครับว่าอีเวนต์นี้นะครับผมสำหรับใครที่แบบยังไม่ได้เก็บ quest นะครับผมการเก็บ quest เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะผมเพียงว่าให้เรา login เข้าเกมเนี่ยผมอันนี้ไปเล่นกับ AI นะครับผมเนี่ยไปเล่นกับ AI นะครับผมก็คือ9แมตช์นะครับผมไปเล่นกับ AI ชนะ9แมตช์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ไปเล่นกับคนนะครับเล่นกับคน3แมตช์นะครับต้องชนะทุกแมตช์ด้วยนะอันนี้นะครับ ตัวนี้ก็ login นะครับผม ไม่ได้ยากอะไรนะสำหรับวิธีการนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยอีเวนต์มันยังไม่เข้าเพิ่มนะครับผมเนี่ย นะครับไอตัวไหนที่มันบอกว่า coming soon เนี่ยนะครับผมคือมันยังไม่เข้าเพิ่มมันจะเข้าเพิ่มในไม่วันจันทร์ก็วันพฤหัสหน้านะครับผมอันนี้เราค่อยมาเก็บเพิ่มเอานะครับผมอันนี้ก็จะเป็น eFootball League Goal ก็คือไปยิงประตูเนาะนะครับ ถ้าไม่ผิดค่าก็ตรงนี้เนี่ยไปยิงประตูใน eFootball League 3 ประตูนะครับก็แล้วแต่เขาจะกำหนดนะครับ มันยังไม่เข้ามาหน้าตรงนี้นะครับ ไปยิงตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น tour event goal นะครับ ผมก็ไปเล่นอีเวนท์ที่แบบเป็น tour event นะครับ แล้วก็ยิงให้ครบตามที่เขากำหนดนะครับ ตรงนี้มันก็จะมารวม Objective ให้เรานะครับ ก็จะเป็นการเคลียร์ Objective ให้เรานะครับอย่างตัวนี้มันจะบอกว่าเคลียร์ไปแล้ว7นะครับ7/7นะครับอันนี้7/18เนาะนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถไปเปิด ฟรี Big Time <laughs> Big Time แจกฟรีของเขาอะแหละนะครับผมอันนี้เพิ่มอีก 3 ครั้งเนาะนะครับที่นี่เนี่ยเปิดไปเนี่ยเกลือทั้งหมด 23 ครั้งนะครับตรงนี้ โอเคแต่ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราจะไม่เกลือแน่นอนนะครับสำหรับเคลียร์ Objective ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาเขียนบอกแล้วว่า select contact นะครับ legend นะครับ Assemble Special x1 นะครับก็คือใน 15 คนเราจะสามารถเลือกได้ 1 คนนะครับผมตรงนี้เนาะ โอเคสำคัญเลยคือให้เพื่อนๆไปเก็บอีเวนต์ก่อนนะครับว่า เราควรที่จะเล่นอีเวนต์ไหนเนาะนะครับ โอเคอันดับแรกเลยก็คืออีเวนต์ที่เล่นกับ AI นะครับอันไหนก็ได้นะครับผมตรงนี้นะครับ ไม่3แมตช์ก็9แมตช์ตามที่พี่บอกนะครับผมแต่ว่าต้องชนะนะครับ แล้วก็เล่นกับคนนะครับอันนี้นะครับ ไปเก็บได้เลยนะชนะ3แมตช์นะครับเล่นกับ AI 9แมตช์นะครับหรือถ้าใครอยากทางลัดนะครับทางลัดแบบเร็วๆเนาะนะครับให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ skill up ตรงนี้นะครับแล้วก็ มาที่ตรงนี้นะครับGolden นะครับผมGolden Goal นะครับผมก็คือยิงเข้าก็คือจะนับเป็น1แมตช์เลยนะครับผมถ้าเราแบบไม่อยากเสียเวลาเยอะเนาะนะครับผมแล้วก็มาเล่นอีเวนต์นี้เอานะครับผมมันก็จะนับเป็น1นะครับนับในส่วนของที่เล่นกับ AI อ่ะนะครับผมอีเวนต์ที่เล่นกับ AI นะครับ ทีนี้ก็มาเล่นเอาตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็แค่ เล่นไปนะครับผมไม่ถึง กี่นาทีสำหรับคนที่แบบอยากประหยัดเวลาจริงๆนะอันนี้นะครับอยากประหยัดเวลาแล้วก็เก็บเคสได้เร็วนะครับผมแล้วก็แค่มายิงเข้าตรงนี้ก็พอนะครับแค่นี้เราก็จะนับแล้ว1นะครับผมถ้าเขากำหนดมา3เราก็เหลือแค่2เคสนะครับ
Ahí está, lo ganó.
โอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตัวนักเตะแล้วกันนะครับที่มีโอกาสจะมาเนาะนะครับที่มีโอกาสจะมาอ่ะ เดี๋ยวเรามาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ถามว่าค่าพลังมันจะโหดแบบเวอร์วังไหมมันก็อาจจะไม่ได้แบบเวอร์วังหรอกเนาะนะครับผม ถ้าคนที่เล่นเกมนี้มายาวนานนะครับผมก็จะรู้ว่าเกมนี้แม่งชอบกักตลอดแหละนะครับผม กักแบบค่าพลังกากบ้างอะไรแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่นอย่าง อิเนสตาล่างสเปนที่ตัน99ล่างนั้นอิเนสตาแม่งบอลโลกหรือเปล่าเนาะนะครับผมคือเป็นร่างที่แบบตึงอยู่แล้วแต่ว่าค่าพลังที่ให้มาคือแบบ โอ้แทบเอาจะเอาไปทำอะไรก็ไม่ได้เนาะนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะครับอย่างกาก้าตรงนี้นะครับผมไม่ตัน102ก็101นี่แหละเนาะนะครับผม มันจะถึงประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่าเริ่มต้นมาเนี่ยมัน97นะครับผม98 99 100 101 102นะครับ อย่างมากสุดเลยให้ถึง103แล้วกันร่าง กาก้าที่แบบมาเป็น หัวม้วนเลยอะเนาะนะครับผม เปิดหัวมาด้วยกาก้าอะไรแบบนี้นะครับที่แบบจะมาให้แจกแต่ว่าค่าพลังเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องแบบไปคิดว่ามันจะเวอร์วังถึงขนาด104 105เลยมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะเจ๊เนี่ยมองว่าไม่น่าถึงนะครับผมโอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาพูดถึงแล้วกันว่ามีใครบ้างที่มีโอกาสจะมาเนาะนะครับ หลังจากที่ไปดูข้อมูลแบบหลายๆแหล่งมาเนาะนะครับผมชิน่าก็จะสรุปประมาณนี้แล้วกันนะครับ มันจะมีอยู่15คนเนาะนะครับผมซึ่งมากาก้าเนี่ยนับไป1แล้วนะครับผม คนที่2นะครับชิน่ามองว่า เนมาก็อาจจะมีโอกาสมานะครับแต่ว่า ก็อาจจะน้อยนิดนึงแหละนะครับผมในส่วนของค่าพลังอาจจะตันแค่102นะครับ102 103แค่นี้นะครับเพราะว่าร่างแบบ ทั่วๆไปเนาะนะครับร่างที่ใช้แบบ เติมทองเปิดแพ็คอ่ะก็แบบตันแค่103นะครับผม ร่างที่แจกอาจจะถึง102นะครับคนที่2บาติตูต้านะครับบาติตูต้าก็มีร่างแจกร่างนึงใช่ไหมนะครับที่แบบมาให้แลกตอนนั้นนะครับร่างนี้ก็อาจจะตันแค่ 103 นะครับผม103 ก็อาจจะเป็นไปได้แกเรตเบลก็มีโอกาสเนาะนะครับผมจากหลายๆสำนักนะครับที่ไปดูมาก็มีโอกาสมาเพราะว่าถูกเพิ่มเข้ามาในฐานข้อมูลแล้วนะครับแต่ก็เป็นไปได้ว่าแกเรตเบลอาจจะมาแยกจากแพ็คนี้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้มาในแพ็คที่แจกอะเนาะนะครับผม หรือว่าถ้ามาในแพ็คที่แจกก็ค่าพลังอาจจะไม่ได้เวอร์บังมากนะครับอย่างมากก็ อาจจะตันแค่103 102นะครับ อาจจะเป็นประมาณนั้นนะครับวิเอร่าโอกาสมาเนี่ยมีน้อยนะครับแต่ว่าถ้ามาแจกก็อาจจะพอเป็นไปได้บ้างนะครับผมสำหรับวิเอร่านะครับโอเคในส่วนของคาซิยัสเนี่ยก็เป็นโกที่เหนียวนะครับผม แต่ให้เพื่อนๆพึงระวังเลยว่า <laughs> ตัวไหนก็ตามที่เขามาแจกค่าพลังมันจะไม่ได้เวอร์มากอะเนาะนะครับหลังจากที่เราแบบได้แจกมาเรื่อยๆเนาะนะครับส่วนใหญ่ก็จะตันที่100 101 102คร่าวๆอะไรประมาณนี้ไม่ได้แบบเก่งในระดับ105ที่แบบจะแจกแบบเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นเนาะนะครับหลักๆเลยเขาก็จะแจกในส่วนที่แบบ ให้คนที่แบบเป็นสายฟรีจริงๆอ่ะมีตัวพวกนี้ไว้เล่นไว้ต่อกรกับคนที่เติมจริงๆอ่ะนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับอย่างคาซิยัสเนี่ยอย่างมากที่เรามองว่า103อาจจะมีนะครับผม ปูโยก็อาจจะประมาณ103นะครับผม ทาเคคุสะคุโบะนะครับผมทาเคคุสะคุโบะตัวนี้เนี่ยมีโอกาสมาสูงนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นแบบลูกรักโคโนมิเลยนะครับผม คือแบบไปนับเลยอ่ะนะครับร่างของคุโบะมีเทียบเท่าจะเท่ากันแล้วอ่ะ <laughs> กับเมสซี่อ่ะ <laughs> คือมันเยอะจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นร่าง Epic Big Time โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ Showtime อะไรต่างๆถ้าเขาจะเอามาแจกมันก็อาจจะเป็นไปได้สูงนะสำหรับทาเคฟุสะคุโบะนะครับผมโอเค คนต่อมานะครับผมมีเอ็ดการ์ดาวิดนะครับเอ็ดการ์ดาวิดตัวนี้ก็อาจจะตันที่103นะครับ แต่ในเรื่องของค่าพลังเนี่ยก็ต้องไปดูว่า play style แต่ละตัวที่แบบเขาจะมาให้เราเลือก มันตรงกับ type ที่เราจะเล่นไหมนะครับผมอันนี้อีกเรื่องนึงนะที่สำคัญนะครับผมโอเค แล้วก็คนต่อมาเป็นมิเชลพาตินีนะครับมิเชลพาตินี เนี่ยก็เป็นนักเตะที่ค่อนข้างนิยมนะใน rank ในการเล่นนะครับแต่ถามว่ามาในรูปแบบแจกเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งมากอย่างมากก็102นะครับ102 103เนี่ยนะครับเพราะว่าจะให้ไปเก่งเทียบเท่าตัวที่เติมเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับผม มันก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะครับ คนที่เท่าไหร่แล้ว คนที่11นะครับผมเป็น พาทริกไคเวิร์ดนะครับผมไคเวิร์ดก็มีโอกาสมานะครับเป็นตัวที่แบบไม่ได้เก่งมากเนาะนะครับก็พอมีโอกาสที่จะมาได้นะครับผม แล้วก็ เมเนต้านะครับเมเนต้าก็พอที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ พวก มันก็มีหลายตัวเนาะนะครับที่แบบเป็น epic อ่ะเราก็ ลองคร่าวๆในหัวละกันนะครับซึ่งอันนี้มันก็ยังไม่ได้ official อะไรนะทุกคน เราก็แค่เอามาคาดการณ์เฉยๆนะครับว่าใครมีโอกาสจะมาบางที่ก็มีแบบ บอกว่าอาจจะเป็น ใครว่าตอเลสนะครับผมตอเลสก็อาจจะมีโอกาสที่จะมานะครับผมอาจจะเป็นตัวที่ 13 นะครับ 13 14 พวกอาเดียโนอะไรแบบนี้นะครับก็มีหลายตัวที่แบบ อาจจะมาได้อะไรประมาณนั้นนะครับตัวที่เขาชอบแจกอะนะครับผม อาจจะพอเป็นไปได้เนาะนะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะทุกคนแต่แบบ อยากมาคาดการณ์เฉยๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC คิดว่าใครที่จะมีโอกาสมาในแพ็คของกาก้านะครับLegend Assemble นะครับผม ลองคอมเมนต์หน่อยว่าอยากให้ใครมาหรือว่าอยากได้ใครใน 15 คนนี้นะครับผม วันนี้ก็ channel มาคาดการณ์คร่าวๆแล้วกันนะครับผมยังไงก็ต้องรอประกาศจากทางตัวเกมอีกทีนึงว่าเขาจะเอาใครมานั่นแหละนะครับผมในตอนนี้ก็เอาไว้เพียงประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนยังไงก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม